บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว พิธีการสถาปนาคณะกรรมการสโมสร สี่สิบ สโมสร ภาค สามสามห้าศูนย์ โรตารีสากล จะเริ่มดำเนินการ ณ บัดนี้
สโมสรโรตารีหนองแค ดิฉัน นางมลิวรรณ พูลสวัสดิ์ อายุ สี่สิบเก้า ปี สมรส มีบุตรชายสองคน หนึ่ง นายพงศกร พูลสวัสดิ์ สำเร็จการศึกษาไปประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว สอง นายพรภวิทย์ พูลสวัสดิ์ เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนรุ่น สี่สิบ ตอนนี้กำลังศึกษาระดับอุดมศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง ครอบครัวประกอบธุรกิจส่วนตัว สโมสรโรตารีหนองแค สถาปนาเป็นสโมสรโรตารีเมื่อวันที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นายกก่อตั้ง นยก สมศักดิ์ อัฐสัมปุณณะ ในปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบสาม คน ดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติให้ทำงานร่วมกับคณะกรรมการบริหารสโมสรในปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ และจะทำงานสานต่อจากนายกผ่านพ้นสุภโชคทัศนคติธรรม และสมาชิกที่ได้ทำโครงการต่างๆไว้มากมาย อาทิเช่น ร่วมกับสโมสรกรุงเทพรัชดาภิเษกและคู่มิตรเกาหลี มอบเครื่องมือแพทย์เครื่องกายภาพมูลค่า หนึ่งล้านสองแสนเก้าพัน บาท ร่วมกับบริษัทชัยทิพย์ นำโดยท่านวุฒิชัยหวังหลี มอบอุปกรณ์การแพทย์ให้ห้องอุบัติเหตุฉุกเฉินโรงพยาบาลหนองแคมูลค่า สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ร่วมกับชมรมสวนปาล์มหนองแคและคุณคเชน จัดซื้อเตียงไฮดรอลิกให้กับห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลหนองแคมูลค่า สองแสนสี่หมื่น บาท ผู้มีรายนามตามป้ายร่วมกับสโมสรโรตารีหนองแค ปรับปรุงต่อเติมอาคารใหม่โรงพยาบาลหนองแค เพื่อบริการแพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีน และแผนกกายภาพ มูลค่า หนึ่งล้านสองแสน บาท ร่วมฟื้นคืนชีพเครื่องกรองน้ำให้กับโรงเรียนวัดกุ่มหัก มูลค่า เก้าพันแปดร้อย บาท ร่วมโรตารี่วันเดย์กับสโมสรสิงห์บุรีวีรชน สโมสรกรุงเทพพัฒนาการ จัดจำหน่ายเสื้อวิ่งให้ภาคและนำน้ำสมุนไพร ขนมหวานไปร่วมงานด้วย เลี้ยงอาหารเด็กพิเศษที่วิหารแดง หนึ่งหมื่น บาท เลี้ยงอาหารกลางวัน สาม โรงเรียน ทางสโมสรหนองแคจะตั้งใจดำเนินงานสานต่อโครงการเพื่อคนในชุมชนและสังคมให้ได้รับประโยชน์อย่างสูงสุดต่อไป
อัศจรรย์แห่งโรตารี คือคุณ
ลำดับที่ สิบเจ็ด สโมสรโรตารี่หนองแค ปี หนึ่งสองศูนย์ นำโดยนายกมลิวันภูลสวัสดิ์ ผู้ช่วยผู้ว่าการภาคทันตแพทย์หญิงออนอนงตังพิทักษ์กุล ปี หนึ่งหนึ่งเก้า นำโดยนายกสุภโชคทัศนคติธรรม ผู้ช่วยผู้ว่าการภาคพรทิพาประดิษฐ์สุขถาวรครับ ครับในปีที่ผ่านมาก็มีกิจกรรมเรื่องการป้องกันและรักษาโรคที่เยอะมากนะครับ บริจาคให้โรงพยาบาล
ในชุม
ในชุมชน
ในชุมชน
นะครับ หลายโครงการมากเลยนะครับเราก็เป็นสโมสรที่สนับสนุนเสื้อเดินวิ่งโปลิโอเยอะทีเดียวนะครับสโมสรนี้
มีคนเข้าร่วมกิจกรรมทุกปีนะคะเป็นจำนวนค่อนข้างสูงนะคะทุกปีค่ะ แล้วก็ยังเชิญ สมาชิกนะคะในชุมชนร่วมกันมาเดินวิ่งขจัดโปลิโอด้วยค่ะ
และบัดนี้ท่านนายกสโมสรทั้ง สี่สิบ สโมสร จะได้มารวมใจเป็นหนึ่ง จุดเทียนร่วมกัน และกล่าวคำปฏิญาณพร้อมกัน เพื่อจุดเทียนแห่งความมหัศจรรย์ ให้โชติช่วงตลอดปีบริหาร
ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า จะปฏิบัติหน้าที่และรับผิดชอบ ตามธรรมนูญและข้อบังคับโรตารี่ อย่างเคร่งครัด จะปฏิบัติตนด้วยอุดมการณ์ บริการเหนือตน ยึดมั่นในคุณค่าของโรตารี่ ได้แก่มิตรภาพ การบำเพ็ญประโยชน์ ความหลากหลาย ความมีคุณธรรม และความเป็นผู้นำ จะกระทำการใด จะพิจารณาอย่างรอบคอบ โดยยึดหลักสี่แนวทางว่า เป็นความจริง อิงเที่ยงธรรม นำไมตรี ดีทุกฝ่าย ข้าพเจ้าจะขอปฏิบัติตน ตามรอยพระยุคลบาท แห่งองค์อุปถัมภก แห่งโรตารี่ในประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ผู้ทรงพัฒนาประเทศชาติมาตลอด เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์ และตลอดพระชนชีพของพระองค์ ให้เกิดประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ข้าพเจ้าจักธำรงไว้ซึ่งความมีเกียรติ และศักดิ์ศรี ตลอดเวลาแห่งการเป็นนายกสโมสร และการเป็นโรแทเรียนที่ดี ของข้าพเจ้าสืบไป